อุทัยธานีไม่มีห้าง ดีอุทัยธานีไม่มีห้างแมคโครโลตัสเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีชาดาสสชาดาเขาค้านไงไม่ให้มีแมคโครโลตัสมันเป็นของนายทุนใหญ่ เพื่อให้ร้านค้าเจ๊กจีนคนไทยที่ขายเนี่ยมันจะได้ขายได้ ถ้ามันมีเซเว่นใครจะไปเข้าร้านค้าอื่น นะครับแล้วมันต้องกำหนดเซเว่นเนี่ยห้ามขายของกิน ให้ขายแต่ของใช้เดี๋ยวนี้เซเว่นแม่งมีหมดเลยจะไปกินผัดซีอิ๊วราดหน้ากินข้าวแกงมีเซเว่นหมด ร้านค้าคนไทยเจ๊งชิบหายหมด รวยเจ้าเดียว รวยที่เซเว่น รวยที่เซเว่น เงินกระจุก แต่เซเว่นเขายิ่งใหญ่มาก สมมติสาขาหนึ่งต้องวางเท่าไหร่ ต้องวางเงินแปะเจี๊ยะ3 ล้าน2 ล้าน แล้วแม่ง200,000 กว่าสาขา เงินไปอยู่ที่เขาเท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้ ผมว่า ท่านเครียดนะเพราะท่านบริหารเงินแม่งหลายแสนล้านนะครับไม่รู้จะใช้ทำไมหมด ที่อุทัยธานีผมว่าเขาก็ทำถูกแล้วให้คนไทยได้มีกินบ้างนะ มา ร้านโชห่วยเจ๊งหมดซบเซาหมดนะครับ และเราก็เสือกดีใจนะ ถ้า ดีใจมากไอ้พวกไซโยกเนี่ย ผมเจอพวกไซโยกนะเจอผมนาย ดีใจน่าดู ไซโยกมีเซเว่นแล้วโอ้โห เอา เงินความเจริญไงมัน one stop service เมื่อก่อนเนี่ยเซเว่นเนี่ยที่กาญจนบุรีเรานะ ต้องไปซื้อร้านเยนิ่ม ร้านเยนิ่มเนี่ยอยู่หน้าโรงพัก กาญจนบุรีเลยเป็นรถเข็นเยนิ่มนี่ใหญ่มากเลย คุณจะซื้ออะไรอ่ะ ไปร้านยายนิ่ม ยายนิ่มผ้าอนามัย หน่อย2 ผืน ยายนิ่มล้วงเอามาให้มี ยายนิ่มเข็มเย็บผ้ามีไหมมี ยายนิ่มมีคนมีทุกอย่างร้านยายนิ่ม ข้างบนขายก๋วยเตี๋ยวแต่ข้างล่างล้วงมาได้ทุกอย่าง เขาขายแล้วเขามีประสบการณ์ว่า คนมันจะขาดอะไร นะครับมอเตอร์ไซค์ขี่มายางรั่วยายนิ่มมี กาวปะยางไหมยายนิ่มมีอีกนะครับยายนิ่มมีอีกมีหมดยายนิ่มมีสูบไหมมีหมด ร้านยายนิ่ม จะซื้อถุงยางอนามัยมีไหมยายนิ่มมีอีกนะครับ ร้านขายปลีก แต่ว่าถ้ายายนิ่มอยู่เดี๋ยวนี้จบแล้วยายนิ่มเอ๋ยเพราะเซเว่นแดกไปหมดแล้วนะครับ มีทุกอย่าง ไม่รู้เดี๋ยวนี้ร้านเย็นเตียสวัสดีครับเตียสุขภาพแข็งแรงนะ100 ปีนะเตีย เตียต้องอยู่อีก10 ปีให้ลูกหลานแต่งแดง ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับเตีย 20,000 สาขาคูณไป นะฮะตั้งใจว่าจะมาไลฟ์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกานะครับปรากฏว่าไปทดสอบข้าวหลามซะกี่ก็บอกว่าออดเมื่อกี้เนี่ยล้างไปนะ5 1 2 3 4 5 5 5กระบอกนะครับแล้วก็มัวแต่ง นะครับ แต่งตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วครับมานะฮะมันเป็นความสุขในชีวิตผมนะครับมา หลังจากหมดภารกิจนี่ น่าจะต้อง เอารถบ้านเนี่ยตะเวนออกรับจ้าง แต่งข้าวหลามไป ไม่ต้องรับจ้างใครลูกศิษย์ลูกหามาก็ทำให้แนะนำให้อะไรให้นะครับแล้วก็นอนตามอุทยานไปน่าจะเข้าท่าดีนะ มือไม้นี่ดำหมดครับมา แล้วล้างไม่ค่อยออกเลยต้อง ใช้สกอตไบรท์ขัด ต้องใช้สกอตไบรท์ขัดเลยเพราะว่าไอ้คราบน้ำมันมันไปฝังอยู่ นะฮะ อะไรที่มีความสุขในชีวิตก็ทำไปได้มานะครับ อะไรมี เราไม่รู้ว่า ประทานโทษนะชีวิตไม่แน่นอนจริงๆเลย ขับรถ เหมือนกับท่านหนึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับขับรถไปที่ ผ่านถนน ทางพระโขนงบางนา มีไอ้บ้าโรคจิตนะ มันเอาก้อนหินกว้างจากสะพาน ลงมา โดนเขาตุยเลย โอ้โห ไอ้นี่เหี้ยจริงๆ มันโดนข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับการที่เอาก้อนหินกว้างมานี่นะครับ ข้อหาที่โดนเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ แล้ว ผมไม่รู้รายละเอียดข่าวนะ แต่ผมคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยความสูงน่าจะประมาณ150 เซนติเมตร สาเหตุที่ผมสันนิษฐานอย่างนี้คือ คนที่ความสูง150เนี่ยจะขาสั้น หรือจะเป็นคุณผู้หญิงหรือจะขาสั้นนะครับหรือจะขาสั้นนะครับ ไอ้โอ้ ไอ้ส้นตีนเสือกโทรมาตอนไลฟ์มึงดูที่ว่ากูไลฟ์อยู่หรือเปล่าแต่ผมก็ปิดไม่ได้ แล้วจะปิดยังไง เลิกชิบหาย เพิ่งจะตื่นโทรไปแล้วใหญ่โทรไปแล้วไม่รับ และตื่นนี่คือนิสัย ไอ้คนแก่นี่ตี 4ก็ตื่นหากผมสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย น่าจะความสูง150สาเหตุที่ทำไมสันนิษฐานอย่างนี้ เพราะว่าปกติเนี่ย คนสูง150เนี่ยขาจะสั้น จะเลื่อนเบาะไปข้างหน้า จะเลื่อนเบาะไปแทบจะติดพวงมาลัยเลยครับไม่นั้นจะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์อะไรเนี่ยไม่ถนัดนะครับ พอโดนก้อนหินมาเนี่ยมุมหลังคาที่จะไปคุมเนี่ย มันก็เลยโดนมาถึงทางศีรษะนะครับ หรือ อาจจะมีอีกประเด็นหนึ่ง อาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ เพราะว่า ไอ้คนขายาวเนี่ยอย่างผมเนี่ยต้องเลื่อนเบาะมาสุดเลยนะครับ มันอาจจะโดนคอนโซล ปุ้งเข้ามาทะลุกระจกโดนคอนโซลแล้วก็แทกเข้า ศีรษะ เหมือนผมโดนอิฐตัวหนอนน่ะ อิฐตัวหนอนกว้างมาไอ้ไก่ นายหลบ ที่จริงผมหลบพ้นแล้วมันนั่นแหละไม่พ้นเสือกปัดหินมาใส่หัวผมล่อเย็บไป4 เข็ม แล้วมันเลือดคั่งในสมองดีว่าไม่ต้องผ่ากะโหลก ไอ้นี่เลวมากเลยไอ้คนกว้างเนี่ยไอ้ส้นตีน แล้วแม่งยัง เสือกบอกว่าจะไม่ทำอีกไม่สมควรมีชีวิตอยู่นะมึงอ่ะ มึงคิดไปได้ไงทำไปได้ไง เกิดนั่งคู่ไปเป็นเด็กเล็กอ่ะ ผมก็ประทานโทษที่จริงถือศีลแล้วว่าจะปรงนะแต่ก็อดโมโหไอ้พวกส้นตีนนี่ไม่ได้ นะครับถ้าพระรามสองไปพระรามสองอันนั้นแล้วแต่ดวงเลยผู้รับเหมาแม่นเฮงซวย ทำมาไม่ได้มาตรฐานเดี๋ยวไอ้โน่นหล่นเดี๋ยวไอ้นี่ร่วงเดี๋ยวคานนั่นนะครับ แต่ไอ้ที่ ตรงพระโขนง บางนาเอาก้อนหินกว้างลงมานี่มันแย่มากนะครับมันแย่มากนะครับ แล้วมันทำมันโรคจิต ไอ้พวกนี้ให้ไปเกิดใหม่นะดีมันจะได้เป็นลูกคนร่ำคนรวยนะครับ มาพวกบ้าๆที่รักษาไม่หายนี่ ผมว่าให้แม่นไปเกิดใหม่เลยครับอยู่แล้วมันเดือดร้อนสังคมนะครับ ในเมื่อรักษาไม่หายมึงก็ไปอยู่ในโลกของคนบ้าไปเถอะนะ เดี๋ยวนะมันค้างคำถามมันค้าง เดี๋ยวนะ ตำรวจ เดี๋ยวนะ เวลาตำรวจโดนคนร้ายตำรวจยิงอย่าถือว่าป้องกันตัวโอ้ตำรวจน้องตำรวจ ถ้าเวลาเราไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอย่าไปสนใจว่าไอ้นั่นเนี่ยมันจะเสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่ง หรือมันเป็นคนจิตเวชถ้ามันมีข้าวหลามอยู่ในมือแล้วมันพ่นกระสุนเข้าใส่เรา ฟาดไปเลย ฟาดไปเลยถือว่าพอสมควรแก่เหตุในการป้องกันตัวเราแล้วนะครับ เรื่องอื่นว่ากันที่หลัง เรื่องอื่นว่ากันที่หลัง นะครับ เสียเงิน ดีกว่าติดคุกติดคุกดีกว่าตุย นะครับ แต่ถ้ามันบ้าแก้ผ้าเดินตามถนนไอ้อย่างนั้นก็ค่อยว่ากันไล่จับกันไปถ้ามันมีไม้เราก็ใช้ไม้นะครับ ถ้ามันใช้มีดใช้อะไรจะใช้ไม้งามใช้อะไรก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ถ้ามันมีข้าวหลาม แล้วมันพ่นกระสุนใส่เรา อย่าไปสนใจ อย่าไปว่าทำคนบ้าคนแก่ นะครับ เราต้องป้องกันตัวเราก่อนนะครับต้องป้องกันตัวเราก่อนนะครับ ไอ้นี่แหละ ไอ้ส้นตีนไม่รู้พูดอะไร มันบล็อกไปแล้วนะครับ อีกช่องมันบล็อกไปแล้วนะครับเมื่อกูไปพูดอะไรวะ ติดในเข้าไลฟ์ลบแล้วมันคงลบช่องผมไปแล้ว ช่างแม่ง ไอ้ส้นตีนมึง นะสิทธิ์เข้าไลฟ์ระงับ